สถานธรรมเซิ่งซิน อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ภายใต้การนำพาของอาจารย์เดชาเกียรติชวนชื่อ
ไม่ออกไกลๆนะไม่อะ
วันนี้ผู้น้อยจะมา ร่วมศึกษานิทานธรรมะเรื่อง มิใช่แค่เพียงความฝัน
อืม
เชิญรับฟังได้เลยนะคะ หมู่บ้านแถบริมน้ำในมณฑลเจียงซู ผู้คนส่วนใหญ่หาเลี้ยงชีพด้วยการจับสัตว์น้ำไปขายในหมู่บ้านนั้น มีเศรษฐีคนหนึ่ง แซ่เจ้าชอบกินเนื้อตะภาพน้ำที่สุด เขามักจะออกปากชักชวนชาวบ้านให้จับตะภาพน้ำตัวใหญ่ๆ พร้อมกับสัญญาว่าจะรับซื้อโดยให้ราคาสูง ดังนั้นชาวบ้านทั้งหลายจึงแห่กันไปจับตะภาพน้ำเพื่อนำไปขายให้เศรษฐีเจ้าทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง เศรษฐีเจ้าหลับฝันว่าได้ไปถึงศาลแห่งหนึ่ง ณ ที่นั้นมีวิญญาณของชายคนหนึ่งกำลังฟ้องร้องต่อหน้าพญายมที่ประทับอยู่เหนือบัลลังก์ว่า ผู้น้อยได้ไปเกิดเป็นตะภาพน้ำเพื่อชดใช้กรรมตลอดเวลา จึงตั้งใจบำเพ็ญภาวนาจำศีลอยู่ในถ้ำใต้น้ำ ไม่เคยมีเรื่องกับเศรษฐีเจ้าเลย แต่เขาเป็นคนร่ำรวยมั่งมีเสียเปล่า กลับไม่รู้จักสร้างบุญสร้างกุศล ทุกวันคิดหาแต่เรื่องกิน ร้ายยิ่งกว่านั้นยังชักชวนให้ผู้อื่นจับพวกเราไปขายตลอดเวลา คนผู้นี้ฆ่าลูกหลานของข้าผู้น้อย ตายไปมากมายจนนับไม่ถ้วน นรกภูมิจะปล่อยให้พวกเขามีชีวิตอยู่รอดอีกหรือ เศรษฐีเจ้าได้ยินดังนั้นรู้สึกกลัวจนตัวสั่น ไม่กล้าโต้แย้งแต่อย่างใด รีบคุกเข่าโขกศีรษะ ต่อวิญญาณของชายผู้นั้นรำลึกระลังวิงวอนว่า ขอท่านได้โปรดยกโทษให้ข้าผู้น้อยสักนิดเถิด ต่อไปข้าจะไม่ฆ่าไม่กินสัตว์อีก และจะตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลปล่อยสัตว์ในไปตลอดชีวิต ขอท่านเมตตาด้วยเถิด เศรษฐีเจ้าคุกเข่าอยู่นาน เฝ้าวิงวอนแล้ววิงวอนอีก จนกระทั่งวิญญาณของชายผู้นั้นใจอ่อน จึงกราบทูลพญายม ผู้เป็นใหญ่ว่า ข้าผู้น้อยยินยอม เว้นโทษให้แก่เขาพระเจ้าข้า ท่านพญายมเจ้าแห่งนรกภูมิจึงลงโทษสถานเบา โดยใช้ไม้ตะบองเฆี่ยนตีขาทั้งสองของเศรษฐีเจ้าเสร็จแล้วจึงกล่าวเตือนสติท่านว่า คนที่มีจิตเมตตาเกิดขึ้นได้สักนิดหนึ่ง ไม่ว่าภูตผีหรือเทวดาก็จะยินดีสนับสนุน หากต่อไปเจ้าสามารถทำได้ตามที่พูด จะประสบแต่สิ่งที่ดีๆ เป็นมงคลแก่ชีวิต แต่ถ้ายังประพฤติตัวอย่างเดิม นรกก็ไม่เว้นเจ้าอีก เจ้าจงจำไว้ให้ดี กล่าวจบพญายมจึงสั่งให้ยมทูตนำเขากลับมาบนโลก เศรษฐีเจ้าตกใจตื่น พยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ลุกไม่ไหว เมื่อก้มลงมองดูก็พบว่าขาทั้งสองของเขาบวมเป่งมีรอยถูกตีด้วยไม้จนเขียวช้ำเป็นแนว เขาเจ็บปวดมาก นอนซมเดินไม่ได้ไปหลายวัน ต่อมาจึงเล่าให้คนในบ้านฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในความฝัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาสั่งให้ทุกคนในบ้านห้ามฆ่าสัตว์เลิกกินเนื้อสัตว์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นวัว ควาย หมู เป็ด ไก่ นอกจากนี้แล้วยังใช้เงินซื้อสัตว์มากมายนำไปปล่อยเป็นประจำ ไม่นานนักเศรษฐีเจ้าผู้เคยชอบรับซื้อตะพาบน้ำก็กลับมีชื่อเสียงในความมีเมตตาจิตใจบุญ สุนทานจนเป็นที่โจทขนานของผู้คนทั้งหมู่บ้านคติธรรม ปล่อยเธอแล้วจากไปไกลถึงหมื่นลี้ เธออาศัยป่าเขาเป็นที่พักพิง ฉันใช้ชีวิตอยู่กับลำน้ำก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ยามส่งเสียงร้องได้ยินมาแต่ไกล เขาเป็นสำเนียงทักทายคนพายเรือ ให้ขึ้นมาแวะเที่ยวบนฝั่งค่ะนิทานธรรมะก็ได้จบลงแล้วนะคะ หากวันนี้ผู้น้อย ขาดตกบกพร่องหรือไม่สมบูรณ์ประการใด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เมตตาประทานอภัย อาจารย์เมตนาที่ได้กล่าวเสริมอาวุโสทุกท่านให้อภัยผู้น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ